ยู collagen ค่ะ เป็น collagen อีกสูตรที่ผลิตจากบริษัทนิต้าเจลาติน ซึ่งเป็นบริษัทผลิต collagen อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าพูดถึง collagen เราต้องนึกถึงนิต้าเจลาติน สูตรนี้รวม collagen ไว้ด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิด ตัวแรกเป็น High Advanced Collagen Tripeptide หรือ เอช เอ ซี พี นะ น่าจะคุ้นหูกันอยู่ ข้อดีก็คือดูดซึมได้เร็วกว่า collagen ไตรเพปไทด์ทั่วไป ไปช่วยซ่อมแซมผิวไปซ่อมแซมข้อกระดูกได้ด้วยนะคะ มี collagen ไตรเพปไทด์ด้วยนะคะ ในสูตรเป็น collagen ขนาดเล็กกว่าแบบแรกนะคะ ก็คือแบบ เอช เอ ซี พี อะค่ะ อันเนี้ยมีการล็อกการเรียงตัวของกรดอะมิโนแล้วด้วยนะ ก็คือเป็น proline ต่อ hydroxyproline hydroxyproline ต่อไกลซีน ก็ตรงมาที่ผิวใส่มา หนึ่งพัน มิลลิกรัมค่ะ มี collagen type ทูมาด้วยนะคะ เป็น collagen จากอเมริกา ก็มาเน้นช่วยเรื่องกระดูกและข้อ มี acerola cherry มี camu camu เนาะที่มาช่วยกระตุ้นการสร้าง collagen อีกแรงต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ มี rice ceramide มาช่วยเติม ceramide ในชั้นผิวนะ ก็ให้ผิวแบบชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้ก็เป็นผง collagen สีขาวละลายได้ง่ายค่ะคุณทานง่ายค่ะกลิ่นก็ไม่คาว ข้อดีก็คือใช้ เอช เอ ซี พี collagen ซึ่งเป็น collagen อีกตัวหนึ่งที่ได้รับการยอมรับว่ากินเข้าไปแล้วไปกระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนิกที่ผิวแล้วก็ที่ข้อนะก็คือไฮยาค่ะถ้าที่ผิวก็ช่วยผิวชุ่มชื้น ถ้าที่ข้อก็เป็นลดอาการปวดข้อก๊อบแก๊บต่างๆ ใช้ collagen ไดเพปไทด์จาก Wellnex ด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็รวมสารสกัดที่มาช่วยเรื่องผิวอีกหลายชนิด ขนาด หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะคุณราคาไม่ได้แรงมากนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท